สงกรานต์นี้ทุกคนไปไหนกันคะ เก่งว่าจะกลับบ้านไปเยี่ยมญาติ แต่สงกรานต์กลับบ้านทีไรคิดว่าจะได้นอนดูซีรีส์ชิลๆ กลับต้องเจอกับคำถามแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ กลับบ้านไปกลายเป็น ไอ ที Support ไปซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เก่งรู้ว่าหลายๆคนน่าจะกลับบ้านแล้วก็เจอคำถามคล้ายๆกัน เลยรวบรวมคำตอบเอามาไว้ให้ก่อนว่าคุณควรจะตอบญาติผู้ใหญ่คุณยังไงถ้าเจอคำถามแนวแบบนี้
โทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ โหลดอะไรก็ไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนตลอดเลยลูกเอ้ย
ปัญหานี้เป็นปัญหายอดฮิตมาก คือบ่อยครั้งที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานั้น พยายามที่จะเข้าไปลบรูปก่อนแล้ว ลบคลิปก่อนแล้ว ลบทุกอย่างที่จะมีอยู่ในเครื่องออกไปก็แล้ว ทำไมหน่วยความจำมันยังขึ้นว่าเต็ม ลงแอปใหม่ไม่ได้ ถ่ายรูปเพิ่มไม่ได้ อันเนี้ยต้องบอกค่ะว่าเวลาที่เราเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ อย่าง Facebook ไลน์ หรือว่าแอปอะไรก็แล้วแต่มันจะมีการเก็บ cache เอาไว้ซึ่ง cache เนี่ยมันก็จะบวมขึ้นเรื่อยๆ ตามวันเวลาที่เราใช้อยู่ เพราะฉะนั้นวิธีทางแก้ก็คือกลับไปช่วยเขาเคลียร์ cache สักหน่อย เพราะว่าการเคลียร์ cache สำหรับผู้ใหญ่บางคนอาจจะถือว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเกินไปนะคะ วิธีการเคลียร์ cache เนี่ยง่ายๆค่ะ เข้าไปที่ Setting ไปที่แอป เลือกไปที่ Storage แล้วก็เลือกที่เคลียร์ cache แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าทำตามนี้แล้วมันไม่หาย เคลียร์ cache ก็แล้วทำไมมันยังบวมอยู่อีก ทำไมมันยังใช้งานไม่ได้วิธีการคือให้เข้าไปดูที่ Memory หรือว่าหน่วยความจำในตัวเครื่องค่ะ แล้วไปไล่เช็คเลยว่าแอปพลิเคชันตัวไหนใช้อะไรไปบ้าง เพราะในบางกรณีเนี่ยบางคนอาจจะมีการดาวน์โหลดคลิป YouTube มาดูแบบออฟไลน์ ซึ่งนั่นก็จะกินเมมในเครื่องอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเมมเต็มเพราะว่ารูปถ่ายจริงๆ และคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าไม่อยากลบรูปเหล่านั้น วิธีการเก่งแนะนำเลยค่ะ sync ภาพขึ้น Google Photo หรือว่าบริการคลาวด์แบบต่างๆซะรวมถึงอันนี้เราสามารถตั้ง auto ไว้ด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่ามือถือต่อ Wi-Fi ปุ๊บให้อัพรูปอัพคลิปขึ้น sync cloud ปั๊บ แบบนี้ไม่กินพื้นที่ในเครื่อง แถมยังสามารถค้นหารูปได้ง่ายๆด้วย เรียงวันที่ให้เรียบร้อย search หาด้วยการพิมพ์ keyword ที่เราต้องการได้เลย ซึ่งบริการคลาวด์อย่าง Google Photo เนี่ยเขาก็เปิดให้ใช้ฟรีแล้ว แล้วทำไมจะไม่ลองล่ะคะ
ไอ้รูปสวัสดีวันจันทร์เนี่ยพ่อจะทำเองยังไงอะลูก
อ้าว <laughs> แว่นหลุด สวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตเพราะว่ารูปสวัสดีแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผูกพันกับชีวิตดิฉันมากจริงๆ ในไลน์ครอบครัวก็ต้องมีถูกไหมไลน์กลุ่ม Family ก็ต้องมา แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยคุณผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเอออีกแล้วนะมันเวียนมาถึงวันจันทร์อีกแล้วนะจะเอารูปอะไรดีนะจันทร์ที่แล้วรูปนี้ก็ใช้ไปแล้วจะทำยังไงดีนะเอาอย่างนี้ค่ะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มให้เขาแอปพลิเคชันเหล่านี้ที่เก่งจะบอกคุณเป็นแอปที่ให้เลือกใส่ตัว text กับภาพได้ใส่ข้อความไหนก็ได้ create ได้สุดๆจะสวัสดีวันจันทร์และตามด้วยคำอวยพรใดๆก็เอาที่สบายใจได้เลยค่ะ วิธีการง่ายๆให้เราเปิด Google Play Store หรือว่า Apple App Store ขึ้นมาค่ะ เลือกไปค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่าใส่คำในรูปหรือใส่คำบนภาพ หรืออะไรที่เป็น keyword ประมาณนี้ มันจะเด้งแอปพลิเคชันขึ้นมาให้เพียบ อย่างแอปที่เราเอามาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่าใส่คำ แอปนี้ง่ายมากค่ะ ทำได้ใน สอง ขั้นตอนรับรองได้รูปสวัสดีวันจันทร์ขึ้นมาทันที เพียงแค่เข้าตัวแอปพลิเคชัน เลือก background ที่ชื่นชอบว่าอยากจะเป็นภาพที่มีอยู่แล้วในเครื่อง หรือว่าจะเป็นภาพที่ถ่ายเดี๋ยวนั้นก็ได้ เลือกเสร็จปุ๊บแตะที่ภาพสองครั้งเพื่อใส่ตัวหนังสือ จะลากขยับเปลี่ยนฟอนต์ใส่สีเปลี่ยนตำแหน่งก็ทำได้แค่นี้ กดที่เครื่องหมายถูกก็ทำการเซฟภาพและเอาไปใช้ต่อได้เลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งแอปพลิเคชันแอปสวัสดีวันจันทร์ อันนี้ตรง keyword เลยค่ะ คือ search ใน Google Play Store ได้เลย สวัสดีวันจันทร์ สวัสดียามเช้า สวัสดีวันพระ มีหมดทุกสิ่ง เลือกโหลดมาอันใดอันหนึ่ง แต่ว่าขอเน้นนิดนึงดูรีวิวหน่อยนะคะ ว่าเป็นแอปที่แบบว่าคน rate ให้โอเคนิดนึง วิธีการใช้งานแอปไม่ยากค่ะ พอโหลดเข้ามาปุ๊บเขาจะแบ่งวันเลย จันทร์ถึงอาทิตย์วันหยุดวันพระมีทุกอย่าง วันนี้วันไหนก็ไปเลือกกดตามวันและเลือกกดแชร์แค่นี้จบง่ายสุด
จะเอารูปในมือถือไปอัดเป็นใบๆมาเนี่ย ทำยังไงลูก
คือคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยจะชอบถามคำถามนี้เนอะเพราะว่าในสมัยเขาหรือว่าสมัยที่เราเด็กๆเองก็ตามเนี่ยการอัดรูปมันเป็นอะไรที่ฮิตมากแล้วมันสามารถเออเอามาดูได้เอามาแชร์ความทรงจำร่วมกันได้ดูเป็นอะไรที่คลาสสิกถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะสามารถดูรูปผ่านหน้าจอได้แต่ความคลาสสิกแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ผู้ใหญ่หลายๆคนโหยหานะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นถ้าเกิดเขาอยากให้เราเอารูปไปอัดให้วิธีการคือต้องส่งรูปให้เราก่อนถูกไหมให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลือกรูปที่ชื่นชอบจากนั้นส่งมาให้เราแต่ไม่ให้ส่งผ่านแอปแชทต่างๆอย่างพวก ไลน์ นะคะเพราะว่ามันจะมีการปรับลดความละเอียดของภาพลงถ้าเกิดส่งผ่านช่องทางนั้นเอารูปไปอัดออกมามันจะไม่ชัดเจนแนะนำให้ส่งผ่านอีเมลก็ได้หรือว่าจะส่งผ่านบริการฝากไฟล์อื่นๆก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถส่งรูปหากันได้ง่ายๆด้วยการใช้ เอ็น เอฟ ซี เอาเครื่องมาแตะกันก็ได้นะหรือถ้าเกิดเครื่องไหนไม่มี เอ็น เอฟ ซี จะส่งบลูทูธก็ได้ Wi-Fi Direct ก็ดี ซึ่ง Wi-Fi Direct เองเนี่ยก็ยังเป็นการส่งข้ามระบบปฏิบัติการแบบที่ค่อนข้างจะสะดวกด้วย สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมอย่างพวก Share It มาใช้ อันเนี้ยต้องโหลดทั้งเครื่องเราแล้วก็เครื่องคนที่จะส่งนะคะเมื่อทั้งสองเครื่องมีแอปพลิเคชันตรงกันและก็อยู่ในวง Wi-Fi เดียวกัน เราก็จะสามารถส่งไฟล์หากันได้แบบว่องไวและก็ง่ายด้วย เมื่อได้รับไฟล์รูปที่ต้องการแล้วงานนี้ก็แค่ไปที่ร้านค่ะ แล้วก็ส่งอีเมลให้ทางร้านได้เลย เพราะว่าร้านรับอัดรูปปัจจุบันนี้เขาให้เราส่งทางอีเมลได้อยู่แล้ว
ตัวหนังสือมันเล็กจนอ่านไม่เห็นแล้วลูก ทำไงให้มันใหญ่ขึ้นได้บ้างเนี่ย
ปัญหานี้เป็นปัญหาที่หนักมากค่ะ แล้วก็เป็นปัญหาที่หลายๆคนพยายามจะแก้ไขแต่ มันก็แก้ไม่ได้สักที คือต้องเข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าหน้าจอเนี่ยต่อให้เราจะใช้หน้าจอใหญ่แค่ไหนมันก็ไปไม่ถึงระยะหรือว่าขนาดที่พอดีกับสายตาของญาติผู้ใหญ่เราสักทีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องปรับไซส์ของตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรในหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ซึ่งอันนี้สามารถทำได้บนมือถือทุกเครื่องเพียงแค่เราเข้าไปตั้งค่านิดหน่อยเท่านั้น วิธีการนะคะคือเข้าไปที่ Setting เลือกที่ Display Font and Screen Zoom แค่นี้ก็สามารถเลือกปรับขนาดของตัวอักษรได้ทันทีค่ะ แต่อีกหนึ่งวิธีคือถ้าอยากให้มันเป็นโหมดแว่นขยาย ก็คือว่าจะมีการขยายตัวอักษรเฉพาะตอนที่เราต้องการจะใช้เนี่ยสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่ Setting Accessibility Vision เลือกเปิด Magnification แล้วเลือกวิธีการเปิดใช้ว่าจะใช้งานแบบไหน เช่น การแตะซ้ำๆที่หน้าจอในส่วนที่ต้องการเพื่อขยายหน้าจอตรงนั้น หรือว่าจะกดปุ่มบนเครื่องแทนก็ได้ค่ะ
โอ้ยลุงเอามือถือไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ปิดเสียงเอาไว้ซะด้วยดิ
โอ้โห คำถามนี้เป็นคำถามโลกแตก พูดเลยว่าไม่ต้องสงกรานต์ก็เจอคนที่บ้านถามแบบนี้อยู่เรื่อยๆ คำถามนี้นะคะมันแก้ได้ง่ายๆ วิธีการแรกค่ะคือ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนั้น หรือมีคนอื่นอยู่ตรงนั้น ให้โทรเข้าเบอร์ มันก็จะดัง อันเนี้ยง่ายมาก แต่ถ้าไม่มีใครอยู่เลย ญาติผู้ใหญ่ของเราอยู่บ้านคนเดียว วิธีการทำยังไงได้บ้าง อันนี้ขอแนะนำอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือพวก tracker ต่างๆค่ะ ปกติ tracker ต่างๆเนี่ยมีหน้าที่ให้เราเอาไปผูกติดกับสิ่งของเพื่อที่จะติดตามสิ่งของที่เราต้องการ แต่ในทางกลับกันมันก็สามารถเป็นตัวให้เรากดเพื่อใช้ระบุตำแหน่งของ smartphone ที่เราทำการ pair กับเจ้าเครื่อง tracker ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แค่นี้ละค่ะ ถ้าเกิดมือถือหายก็ให้เขาไปกดที่ tracker รับรองหาเจอ
แล้วนี่เราเรียนจบหรือยังอะฮะ
อุ๊ย แหม ลุงก็จบมาหลายปีแล้วหน้ายังเด็กอยู่เลยเนาะ
มีแฟนหรือยังแล้วจะแต่งงานเมื่อไหร่
ลุงคะ หนูว่าอันนี้เริ่มไม่เกี่ยวกับไอทีแล้วค่ะ
จะมีลูกเมื่อไหร่เนี่ยฮะอยากอุ้มหลานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอีหนูมาตอบคำถามกันสิเฮ้ย